สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับการติดตั้งผ้าม่าน ในราคาย่อมเยาแต่ดูแล้วสวยหรูเรามาดูซิว่าขั้นตอนการติดตั้งมันจะยากเย็นสักเพียงใด ส่วนผ้าม่านที่ผมนำมาใช้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นผ้าม่านตาไก่ ใช้การร้อยเอาก็จะง่ายตัวนี้จะเป็นตัว ม่านบังตาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ม่านทึบแสงครับผม ในหนึ่งบานเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดสี่ผืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ผมจะติดตั้งในวันนี้ก็จะมีตัวหน้าต่างที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนประตูก็สองเมตรยี่สิบก็จะได้ดู สวยหรูกันไปเลยทีเดียว และส่วนนี้เลย ไฮไลท์สำคัญ ขาสำหรับติดตั้งเนี่ยจำเป็นจะต้อง มีตัวสองชั้นตัวนี้ สามารถวางท่อได้สองท่อ จะมีตัว ด้านในด้านนอก สำหรับ ม่านบังตาแล้วก็ม่านทึบแสงนี่สองอันนี้ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มา ทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมาจาก เว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหมดเลย เราก็แค่อยู่บ้าน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวสำหรับหัวม่าน นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้อต่อระหว่างท่อ ซึ่งการสั่งออนไลน์เนี่ยจะมีข้อเสียนิดนึงในเรื่องการขนส่ง นี่ ท่อสรุปเนี่ยผมใช้ตัวสองเมตรกับสองเมตรยี่สิบ จำนวนสองเส้น ตัดแบ่งมาได้ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละ ในการ เป็นข้อต่อระหว่าง ท่อน สวมกันลักษณะนี้ อีกอีกปลายด้านหนึ่งก็ มาเสียบฝั่งนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้เสียบเข้าไปในท่อ เท่ากับว่าตัวเหล็กเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในท่อตัวนี้มันก็จะเป็นการ เพิ่มความแข็งแรงด้วยลักษณะนี้ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในท่อเราก็สวมลงไปเดี๋ยวเรามาเริ่มการติดตั้งกันเลยดีกว่า สุดยอดเลยผมการติดตั้งม่านด้วยตัวเองมันก็จะสวยประมาณนี้เลยเราไม่ต้องไปจ้างช่างในราคาห้าร้อยถึงพันบาทนั่นเอง แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปติดตรงฝั่งด้านประตูก็วิธีการติดก็จะคล้ายๆกับหน้าต่างนี่แหละก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเพียงแค่เราต้องมีสว่านในการเจาะปูนสักนิดนึง โอเค คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะติดม่านด้วยตัวท่านเองก็ดูตามคลิปนี้ก็สามารถที่ติดตั้งได้เลย ส่วนระยะของราวม่านเนี่ยเราก็กะแล้วก็วัดเอาเผื่อทางด้านขอบนี้สักนิดนึง เวลาแสงมันจะได้ไม่เข้า ลมพัดการจับมันก็จะได้ง่ายหน่อย ให้เหลือไว้ประมาณสักสิบเซนก็สุดแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนครับผม คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ โอเค เดี๋ยวไปว่ากันต่อในอุปกรณ์อย่างอื่นในการจัดโต๊ะคอม